แม่นบ่ บ่ แม่นอยู่ แป๊บแม่นอยู่ เน่งบ่ เกง เตราเอง สวัสดีค่ะ อยู่ช่องสาวยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ บ่แม่นลงทีมงานแล้วบ่ แม่น แม่นอยู่ วันนี้นะคะเรา <laughs> สิพามาชมเฮ็ดอีหยังกันวะนี่ ขุดได้เมตรหนึ่งก็น้ำออกนะคะ เราจะปูทาง ทางมันวิ่งไม่ได้ รถมันเข้ามาบ่ได้ ก็ต้องปูทาง จื่อทีมงานเจ้าของก็บ่ได้บัดนี้ ก็เอาไม้เจ้าของนานะคะมาปูก่อน จะรอดหรือจะร่วงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้รถเครื่องใหญ่วิ่งนะคะ 120 115 เราจอดนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะวิ่งได้นะคะ ก็นั่งให้กำลังใจนะคะ 120 สู้เขาบ่ได้ค่ะ ไว้ถืกรางวัลมื้อนี้ก่อนเด้อ วันนี้ก็ 16 แม่นบ่ 16 อีน่า บ่แม่นอัน วันที่ 1 เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า ก็เจ้าของก็ดูน้ำ นี่กำลังได้ 3 เมตรนะคะ น้ำใสแล้วค่ะ น้ำ 3 เมตร สิบ่ฟรีใส่ไหมเลยบ่ ก็สรุปเจ้าของที่ก็บอกว่าทำยังไงก็ทำนะคะ ให้เป็นทางให้เป็นสระค่ะ จัดไปค่ะ บ่แม่นไม้พ่อใหญ่บ่ได้เผาถ่านดอกบัดนี้ เบิดพอดี แต่ร้อนเข้าร่มก่อนนะคะ จะเที่ยงแล้วนะคะ บ่ทันได้ไปหุงข้าวอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะรอดหรือจะร่วง เดี๋ยวให้แมคโครทำทางก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน หลังจากที่เราหาย คือมันบ่ว่างอีหลี คือทั้งขับรถ ทั้งทำกับข้าว ซื้อน้ำมัน แล้วก็หางานนำ มันบ่อันนี้อีหลี มันบ่มีเวลาอีหลีค่ะ เวลานอนยังไม่พอเลย บ่ต้องคิดฮอดนอน เวลากินข้าวยังเช้าเที่ยงแลงรวบเทื่อเดียวเลยค่ะ ยามมื้อแลง เฮ็ดงานเป็นตารวยแฮง แต่ว่าก็ยังทุกข์คือเก่า งึดเจ้าของค่ะ งึดแฮง ดูจ้ะ มือ เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ